ก็สวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับรายการ The Reverse นะทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่า รายการ TPG ของผมเนี่ยนะครับ ได้เปลี่ยนชื่อรายการไปแล้วนะฮะ เนื่องจากกระแสไม่ฮิตไม่ใช่ครับ เนื่องจากว่ามันหาประโยคไม่ได้ไง ก็ นะฮะไปฟังไงเหอะ โน้ตแพดกูล่ะ ก็จากรายการ TPG นะฮะ เปลี่ยนเป็น The Reverse นะฮะ ก็ได้เราคงจะใช้ชื่อนี้ไปกันยาวๆนะฮะก็ที่ผมกลับมาใช้ชื่อนี้เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะตอนแรกมันมีอยู่ วันหนึ่งแล้ว อันนี้ของจริงเลย มีอยู่วันหนึ่งเว้ย ผมดู YouTube แบบปกติเลยผมโพสในเพจไปว่า3 ปีเนี่ยจะกลับมาทำใหม่ซึ่งนี่ปีที่3เลยซึ่งผมลืมไปแล้ว ว่าปีที่3มันปีที่3แล้วแล้วลืมไปเลยว่ามาเว้ย แล้วปรากฏไปดูยอด Subscribe ครับดูนะครับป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 ับไม่ปับเดอร์ ตอนแรกเว้ยปีแรกที่ผมทำเลย มันติดตามอยู่13 คนเว้ย แล้วตอนนี้นะฮะพอเห็นยอด Sub ตัวเองนั้นก็น้ำตาจะไหลนะครับ อันนี้พูดจริง พูดจริงๆเลยแบบเห็นแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแบบมันจะมาได้ไง เนี่ย178 คนน่ะ แล้วดู เนี่ยอัพเมื่อ2 เดือนก่อนน่ะเนี่ยอัพคลิปนี้ไปอ่ะ ดู23 ครั้งอ่ะ ไม่มาแบบ คือยังไงอ่ะ คือแบบ โห แบบโคตรเป็นกำลังใจอ่ะจาก13 คนเพิ่มมา100 กว่าคนน่ะ ก็นี่เป็นทางลัดไปแฟนเพจนะฮะส่วนรูปปกไม่มี ก็นั่นแหละครับก็มันไม่มีให้ทำไงเล่าก็คนมันไม่มี ก็ถามทำไมไม่มีนะขี้เกียจตัดต่อครับตัดต่อไม่เป็นฮะ ไม่มีอารมณ์สิ่งครับสิ่งก็ไม่มีครับ นี่นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับขอบคุณมากนะครับ และถ้าใครและที่ใครที่ติดตามผมอยู่นะก็ติดตามต่อไปนะครับไม่ต้องกดออกนะฮะ ก็ผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะที่มาติดตามช่องผมนะครับผมจะทำคลิปที่ดีที่สุดนะฮะ และพยายามที่แบบ จะไม่ให้มันจืดๆอ่ะ จะพยายามทำคลิปให้มันแบบสนุกเว้ยทำสนุกให้เหมือนคนอื่นอ่ะแล้วไม่แหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นอ่ะซึ่งแนวผมเว้ยผมเจอแนวตัวเองแล้วเว้ยแต่ยังไม่เจอเกมที่ตัวเองน่าเล่น เข้าใจปะ คงต้องเข้าใจแล้วแหละ ประเด็นเลยเว้ยตอนนี้จอดับไม่ต้องผวน ไม่ได้ตั้งใจพูดคือมันดับเอง ก็คอมผมก็ ใกล้ไปโลกหน้าแล้วนะ ก็รู้ชะตากรรมของมันอยู่นะครับ คอมนี้ใช้ประมาณ5 ปีแล้วนะฮะ ซึ่ง กูเพิ่งสังเกตเว้ยตัวแบตหาย ไหมอ๋ออยู่นี่ ตกใจตัวแบตหายอยู่เงือบเลยนะ ก็ที่ทำคลิปอันนี้ออกมาเลยครับ ก็จะมาทำคลิปขอขอบคุณ100 กว่าคนนะที่มาติดตามช่องผมนะในระหว่างช่วง 2-3 เดือนนะฮะ ก็ขอ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะนี่เป็นคลิปเก่าๆนะที่ผมเคยอัดไว้ ซึ่งเกมไหนสักเกมอะถ้าพวกคุณอยากให้ผมอัดเกมไหนแบบเกม Emulator GBA หรือเกม Nintendo DS นะฮะ DS นะฮะ ก็ request มาได้นะครับแฟนเพจอยู่ข้างบนนะฮะทักแฟนเพจมาเลยครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำเกมอะไรนะทักมาบอกเลยครับ แล้วผมก็จะจัดตามนั้นเลยครับส่วนเกมอื่นๆเนี่ยอย่าง Digimon เนี่ยก็เดี๋ยวทำให้นะครับ แล้วก็เกมล็อก Mega Man Star Force 2อย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวทำให้เหมือนกันนะครับ ไอ้ภาคนี้เนี่ยผมเล่นจบแล้ว เล่นจบแบบจบแบบโคตรจบอ่ะ ซึ่งเล่นยากมากเล่นยากเกิน ก็ขอขอบคุณนะฮะ100 กว่าคนที่มาติดตามช่องผมนะครับขอขอบคุณมากจริงๆนะฮะ ก็ผมจะทำคลิปที่ดีต่อไปนะครับแล้ว ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ตอนนี้ใกล้ๆช่วงสอบแล้วนะฮะก็ ขยันอ่านหนังสือนะครับอย่าติดเกมมากนะฮะเข้าใจ นะก็อย่าติดเกมมากนะครับเหมือนผม หรือเปล่าไม่ใช่ นะฮะก็อย่าติดเกมมาก ก็ ถ้าเล่นเกมก็ อันนี้ไม่ได้พูดแบบไม่ได้พูดด่านะพูดรวมๆ คือจะพูดว่า ก็ถ้าเล่นเกมนะฮะก็แยกแยะด้วยนะฮะว่าอันไหนสมควรทำไม่สมควรทำนะอย่างเช่นแบบเราไปฆ่าคนในเกมใช่ป่ะแล้วเราออกมาข้างนอกเนี่ยเราอย่าไปฆ่าเขานะเว้ยติดคุกนะเว้ย มันติดคุกนะเว้ย ก็ ผมเห็นคลิปมันสั้นเลยเว้ยผมเลยไม่รู้จะพูดอะไร และคำติดปากผมเนี่ยไอ้คำว่าเว้ยเนี่ยไม่รู้มันจะมาทำไม ก็นะครับก็ ขอขอบคุณมากจริงๆนะฮะสำหรับ100 กว่าคนที่มาติดตามนะครับขอบคุณครับ ไม่รู้จะขอบคุณไงแล้วอ่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่องผมขอบคุณที่ยอมมาดูช่องผมขอบคุณที่ยอมมาดูช่องกากาของผมนะฮะ ขอบคุณที่แบบ มาดูเกมโง่ๆที่ผม cast เกมโง่ๆที่คน cast แบบ cast ไร้อารมณ์ นะฮะก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ